สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขณะนี้ผมอยู่ที่แยกหางน้ำสาคร อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาทครับอยู่บนถนนสายเอเชีย หรือทางหลวงหมายเลข 32 ครับ กำลังพาทุกท่านเดินทางไปจังหวัดพิษณุโลกครับ นี้เป็นตอนที่ 2 ครับช่วง แยก หางน้ำสาครไปจนถึงแยกพยุหคีรีอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางกันครับว่าเป็นอย่างไรถนนสายเอเชียครับ เดี๋ยวมุ่งหน้าตรงผ่านไป ผ่านอำเภอมโนรมตรงนี้ครับ ไปถึง แยกหลวงพ่อโอ สิ้นสุดถนนทางหลวงหมายเลข 32 หรือถนนสายเอเชียครับเข้าสู่ถนน ทางหลวงหมายเลข1หรือถนนพหลโยธินครับมุ่งหน้าตรงไปยัง แยกพยุหคีรีเข้าจังหวัดนครสวรรค์ตรงไปทางจังหวัดพิจิตรเข้าจังหวัดพิษณุโลกเลยครับ แต่ตอนนี้มาดูช่วงถนนช่วงแยกหางน้ำสาครไปจนถึงแยกพยุหคีรีกันครับเป็นช่วงๆไปครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ ดูวิวทิวทัศน์กันไปเรื่อยๆครับถนนเส้นนี้ถือว่าตรงครับถนนขึ้นภาคเหนือ เส้นตรงครับถนนค่อนข้างดีครับ ความเร็วที่ทำได้ครับ ช่องขวาสุดเลนในสุดเลยครับวิ่ง ไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแล้วเขากำหนดต่ำสุดคือ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงช่องถัดมา วิ่งได้ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและช่องซ้าย 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ก็มาเส้นนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเขาจำกัดความเร็วเท่าไหร่ อาจจะมีการตรวจจับความเร็วด้วยครับมีครับเส้นนี้ ชมเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับ ดูวิวทิวทัศน์กันไปเพลินๆ ข้างหน้าด้านซ้ายมือร้านอาหารไก่ย่างท่าพระครับ ร้านอาหารปลาครัวท่าน้ำอ้อยครับด้านซ้ายมือเห็นป้ายเหลืองๆครับซ้ายมือ ป้ายข้างหน้าเขียนว่า ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดอุทัยธานี ข้างหน้าแยกหลวงพ่อโอครับเลี้ยวซ้ายไปอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทตรงไปอุทัยธานีนครสวรรค์ขึ้นภาคเหนือตรงไปครับ สิ้นสุดถนนสายเอเชีย หรือทางหลวงหมายเลข32เข้าสู่ถนนพหลโยธินหรือทางหลวงหมายเลข1ครับมุ่งหน้าตรงไป ป้ายข้างบนยินดีต้อนรับสู่จังหวัดอุทัยธานี ไปจังหวัดอุทัยธานีเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับตรงไปจังหวัดนครสวรรค์กำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรตรงไปครับ ป้ายข้างบนยินดีต้อนรับสู่จังหวัดนครสวรรค์ ไปอำเภอพยุหคีรีเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าจังหวัดนครสวรรค์กำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรตรงไปครับเราขับตรงไป ข้างหน้าแยกพยุหคีรีครับ ไปอำเภอพยุหคีรีเลี้ยวซ้ายข้างหน้าเลยครับ เลี้ยวขวาไป บ้านเนินมะกอกตรงไปจังหวัดนครสวรรค์กำแพงเพชรพิษณุโลก พิจิตรครับ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงแยกพยุหคีรีอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ